ถ้าเราเข้าใจพระคำตอนนี้ เราก็จะหมด ในวันนั้น เราจะเหมือนกับเราสามารถอยู่ได้กับศัตรู เราสามารถอยู่ได้กับความทุกข์ลำบาก เราสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้สิครับ และไม่ว่าจะอยู่ยังไง เพราะว่า ไม่ว่าจะสุขสบายหรือลำบาก เมื่อจากโลกนี้ไปเราจะได้ไป เราจะได้ไปอยู่ในเมืองบรมสุขพร้อมกับความหวัง เพราะฉะนั้นครับจึงอยากจะขอฝากพระคำตอนนี้เรื่องให้เราทั้งหลายมีความหวัง ในการเตรียมตัวเตรียมใจของเราเข้าสู่วันคริสตสมภพนั้น ให้เรามีความหวังว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตโลกนี้ ให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความหวัง อย่าดำเนินชีวิตอย่างคนไม่มีหวัง เพราะว่า ความทุกข์ยากลำบากในใดในโลกนี้อาจารย์เปาโลว่าเป็นเพียงชั่วคราว แต่ว่าหลังจากนี้ไป เราจะพบแต่ความสุขและความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาสรรเสริญและโมทนาพระคุณของพระองค์สำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเรา และพระองค์ทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้เป็นลูกของพระองค์และพวกข้าทั้งหลายมีความชื่นชมยินดีและมีความหวังในพระองค์ ในโอกาสแห่งการเตรียมรับเสด็จนี้ขอพระองค์ทรงโปรดสถิต ทรงโปรดนำพาทรงโปรดอวยพรและ เมตตาข้าทั้งหลาย ที่จะดำเนินชีวิตในภาวะแห่งความยากลำบากนี้ ด้วยมีความหวังในพระองค์ ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรพระองค์ ขอให้พวกข้าทั้งหลายได้เต็มไปด้วยความหวังและความชื่นชมยินดี จึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์มอบชีวิตของข้าทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า